ตอนเนี้ยผมจะบอกให้นะ มันเป็นยุคของบอสบอสยกซดยกซดมีเหมือนผมทุกอย่าง พาน้องไปทิศทางได้ดี แล้ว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 รู้ไหมถ้ากูไปอ่ะกูไม่ได้เดือนเดียวสองเดือนสองเดือนนะน่าจะไปยาวเลยอะมึงดู story มากี่ story แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โหจะได้มีไฟ มึงพิมพ์มาได้ยังไงวะกู เสียอีกแล้วเนี่ย พี่ไง เออ และอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานเนี้ยกูเรียกพี่เกตไปคุยใน ที เอส สามเลยพี่ พี่ไปพูดอะไรแบบนั้นน่ะ รู้ไหมพี่เกตตอบผมว่าอะไร อันเนี้ยพูดตรงๆนะ อันนี้จริงๆนะ กูไม่ได้เตรียมกับพี่เกตเพื่อจะเป็นอย่างนั้นนะ กูเรียกพี่เกตเข้าไปคุย ที เอส สาม ตอนแรกกูจะกูก็งงว่าทำไมแกไปไปพูดอย่างนั้น เขาบอกว่าเห็นผมอะไม่มีไฟ แล้วเขาบอกว่าพี่อะสงสารเรา เออ แล้วแบบทีเนี้ยตอนตามจริงอะพี่เห็นเราอยู่เมืองทุกวันทำนู่นทำนี่บางทีพี่ไม่ได้ stream หรือว่าพี่ stream พี่ก็จะเห็นเรา แล้วทีแล้วทีนี้มาปุ๊บเองไม่สนใจแก๊งเองไม่ทำอะไรเลย อืม ผมก็เลยบอกโหพี่ผมผมก็อยากพักผ่อนอะไรอย่างนี้ แต่พี่เกตบอกว่าก็นั่นแหละกันกันงั้นก็มาอยู่กับพี่ดิเดี๋ยวพี่ปลุกไฟให้ แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับ เอส เอ็ม ดี ใช่ไหมเขาบอกไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ไม่ตีไม่มีตีกับ เอส เอ็ม ดี แน่นอนครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่เกตเคยคิดอะไรอยู่ อันนี้อันนี้จริง ๆ อืม เขาบอกว่าเขาอ่ะเขาอ่ะที่ที่ตามมาเล่นอ่ะเอาตรงๆนะเขาอ่ะเขาเขา take care ผมนะพี่เกตอ่ะ คนอื่นเขาไม่รู้เป็นไง แต่ว่าสำหรับพี่กับเองอ่ะ พี่พี่ก็มากับเองอ่ะ จากวัดอ่ะเขาก็พูดอ่ะ อืม เขาบอกผมอย่างนี้ แล้วทีนี้แบบว่าบวกกับแบบว่าไม่เหมือนไม่มีไฟงั้นมาเดี๋ยวพี่ขัดเกลาน้องให้ โอ้โห แล้วพี่ไปพูดอย่างนั้นอีก ผมก็เลยคิดว่า เอายังไงดีวะ กูก็ไม่รู้ว่าหัวจะออกก้อยหรืออะไร เพราะกูถามอะไรแกก็ไม่ตอบแล้วหลังจากนั้น แกบอกว่าเอาไว้เอาไว้เป็น story ในเมืองแล้วกันตะเอ้ยตอดแกชอบเรียกกูตอด เอาเป็น story ในเมืองแล้วกันตอดไอเนี้ยตามจริงกูไม่ต้องมานั่งบอกนั่งอะไรนะ เออ กูก็ไม่รู้แกอะไร แล้ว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 รู้ไหมถ้ากูไปอ่ะกูไม่ได้เดือนเดียวสองเดือนสองเดือนนะน่าจะไปยาวเลยอะดูจากทรงแล้วนะเพราะว่าที่มันไปอย่างนั้นนะเพราะว่ามันมันกูไม่ได้มีชื่อเขียวกูกูก็อยากถามแกตรงๆนะหลังจากนั้นแกก็ไม่ตอบผมเลย แกก็ไม่ตอบผมเลยในทีสามผมก็งงว่าเออทำไมพี่เกตไปพูดอย่างนั้น แต่ถามว่ามันดีไหมมันมันก็ดีอ่ะมันก็ดีคนละแบบครับ เพราะว่าตอนตอนนี้ต้องการปืนบวกบวกหกอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยไม่อยากเดินไป ขอปิดกล้องแป๊บ เดี๋ยวคนดูเห็น ฮึบ อืมมาละ แต่คุณดูเห็น อะไรทิ้งแก๊งอะไร ทิ้งแก๊งอะไรครับ แล้วไม่คิดว่าแก๊งทิ้งผมบ้างเหรอ ทำไมต้องบอกว่าผมทิ้งแก๊งล่ะมันดูไม่น่ารัก อืม นี่ต่อไปมันจะเป็นยุคนี้แล้วยุคของใครรู้ไหม กูให้ทาย ยุคของบอสคนใหม่ ชื่อยกซด ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆมึงต้องมีถ้วย มึงต้องพาไปสี่นี่มันมีเหมือนผมทุกอย่างเลยทั้งมีสี่มีลากสาวต่างเมืองไปสี่มันมีทุกอย่างเหมือนผมเลย รอบเนี้ยไอ้ยกซดอะนะ โอ้ยไอ้ตั้มบอกพี่เขาไอ้ไอ้ตั้มกลับมายังอ่ะได้ข่าวไปเที่ยวพัทยาชิลเลยเนี่ยน้อง มึงมึงดูดิมันซื้อกางเกงให้กูไอ้ตั้มมึงดูดิ กูให้ดูครั้งสุดท้ายนะมึงดูดิ ไอ้เหี้ยแล้วมีอย่างงี้เนี่ย ฟัง โอ้โห มึงดูดิมันบอกว่าให้กูใส่กางเกงตัวนี้ ไอ้เหี้ย อายชิบหาย ไอ้เหี้ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่นมึงอย่าเอาไปหาพูดนะ กูว่าไม่น่ามีผู้หญิงดูอยู่หรอกมั้งมีไหมครับ ชอบพ่อมึงเลย อย่า ยาวไป เดี๋ยวไปใส่เพลงช้างอีก หืมมีค่ะอันนี้ผู้ชายนะ ผมมาเอาปืนโอแบ็ก น้องปืนน้องตอนนี้เหลือแต่ด้ามอะ บาเลี้ยวน้องมาเอาได้เลยที่เหลือน้องขึ้นเอาเอง อืม ตอนนี้ผมจะบอกให้นะมันเป็นยุคของบอสบอสยกซด ยกซดมีเหมือนผมทุกอย่าง หนึ่งพาน้องไปทิศทางได้ดีสอง พาน้องไม่สีกระเซิงสามไม่พอใจมันพูดตรงๆเลย นี่แหละข้อดีของมันมันไม่พอใจใครปุ๊บมันพูดตรงๆเลย ตะโกนเหตุปาดโวยวาย รู้ป่ะอะไรอีสมีป้าป้าอีสมีป้าป้าโซดามาดะนั่นแหละมึงก็คุยกันเด็กอย่างนั้นแหละ พี่พี่โยพี่เที่ยงคืนผมมีเรียนนะพี่เฮ้ยมึงจะไปนอนแล้วเหรอมึงไปไหนวะมีเรียนครับพี่อันนี้ story นะเว้ย <laughs> ไม่แตกหรอกก็ให้น้องๆมันเออมันทำต่อกันไป ถ้าอย่างนั้นก็ให้น้องๆลองมันมันดู น้องๆรันไป ผมก็น่าน่าน่าผมน่าจะออกร้อยครับน่าจะออกร้อยแล้วก็ แต่ไม่อยากเข้าในมอนเฮดเลยว่ะไอ้เหี้ยอยากออกเป็นอยากออกแบบ เล่นปกติอะ พี่เปาผมคุยไปแล้วพี่เปาผมคุยไปแล้วบอสเปาพี่เปาเขาก็ช่วงนี้เขาก็บอกว่าน้องๆมันฟาร์มเขาก็ไปหาอะไรเล่น เชื่อป่ะเขาบอกกับผมเขาพูดตรงๆเลยนะว่าตอส เออพี่พูดตรงๆนะตอนนี้มันมันเป็นยุคฟาร์มอะเนาะ พี่ก็ไม่มีอะไรเล่นพี่ก็ไปหาอะไรเล่นนู่นเล่นนี้มึงมึงโกรธพี่ไหมเนี่ยแกก็กลัวผมโกรธนะผมบอกผมไม่โกรธผมเข้าใจอยู่บางทีเนี่ยผมเข้าเมืองมาเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะเล่น เออแกก็บอกเออพี่ก็แบบไม่อยากแบบพี่อยากเล่นเกมสนุกอะตอสไม่อยากมานั่งเครียดอะไรอย่างเงี้ย เออแกก็บอกผมนะ แกเบื่อแกเบื่อครับ ผมก็งงว่าเอาเรามีตีกับสายสี่เอาแกบอกแกตรงๆนะแกต้องทำงานเนาะอย่างเมื่อวานเนี่ยแกมาคุยทีเอสสามกับผมตอนตีสองอะ เหมือนแกเพิ่งลง stream ใช่ป่ะแกก็มาคุยกับผม อันนี้ผมจะพูดให้ฟังเลย แกก็บอกว่าแกก็ต้องทำงานไหนแกจะต้องวิ่งกลับมาเล่น story อีกพรุ่งนี้แกมีงานไง อืม แต่ว่าแกก็บอกว่ายังดีเพราะว่ายี่ยี่สิบเจ็ดคนเจอกับสามสิบกว่าคนใช่ไหมของเรา ใช่ไหมพี่เปาอ่ะ อืม แกก็บอกว่า ผมอะไม่โกรธแกใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าผมไม่โกรธผมเข้าใจพี่อยู่ที่พี่เออไปหาเล่นที่นู่นที่นี่ที่นั่นอ่ะเออมันก็หาเล่นสนุกตัวพี่คนดูเขาก็ happy นั่นแหละผมยังผมผมก็ไม่มีอะไรทำไง ถูกไหม อืมผมจะบอกคนดูนะว่าบางทีอ่ะแกเห็นแกอย่างนั้นแกก็แกก็เบื่อเหมือนกันแกก็บอกผมตรงลองถามแกดูก็ได้ แกคุยอะไรกับผมอะเมื่อวานอะ แกก็บอกแกก็เหนื่อยเออไหนจะต้องแบบมาเล่นรี่อะไรอีก ผมก็เลยงงว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี้ยผมไปดูย้อนไฮไลท์มา เล่นกับสายสี่ใช่ไหม อืม ทำไมถึงไปเล่นกับสายสี่อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่เข้าใจนะว่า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 เราเราไปติดทำไมกับสายเราถ้าเราไม่แวะอะน้องๆจะมีเงินเก็บมากเลยนะ ถ้าเราไม่แวะกันอ่ะ ผมก็เลยงงว่าทำไมถึงแวะ ถึงน้องๆมันแวะกัน มันติดอ๋อคือสายสี่มันติดเหรอ ไม่ตามตามจริงอ่ะเราไม่น่าไปตามเกมเว้ยถ้าถ้าเป็นผมตรงนั้นอ่ะผมจะเอาความคิดพี่เกตอะมาเลย หมอเหมือนกันน่ะรู้ไหมผมจะทำยังไง จะเอาแต่จ่ายอ่ะ สิบ เอ็ม ก็เอา เอามาก่อน ต่อให้มองโบยังไงถ้าอยากตีรอบหน้าก็ได้เป็นผมนะรู้ไหมผมจะทำยังไงถ้าเป็นผมนะคนดูคิดตามนะถ้าเป็นผมผมไม่คุยผมจะบอกว่า จ่ายไหวเท่าไหร่ อ่ะสิบห้า เอ็ม ไหวไหมไม่ไหวลดได้ไหมครับ งั้น ลดให้สักสุดๆได้สิบสองเอาไหม สักสิบได้ไหมครับสิบก็ได้มา สิบได้ปุ๊บ สิบ เอ็ม ได้นะ โอเคจบไป รอบใหม่ปุ๊บมึงขับชนกูปั๊บ น้องเจอกันหน้าแลนด์ใหม่นี่เราได้แล้วสิบ เอ็ม ไม่ต้องไปตี ไม่ไอ้เขือบอกว่ามันจ่ายนี่มันจ่ายแต่ว่าเราไปเรียกมันเอาแพงเกินจนมันมันเลือกที่จะเล่นถูกไหม ไม่ไม่ใช่ เห็นไอ้เขือมันบอกผมอะ อ๋อมันจะตีเราอยู่แล้วเหรอมันไม่จ่าย มันไม่ใช่มันจะจ่ายอยู่แล้วเหรอเห็นไอ้เขือบอกว่ามันมันขอลดลดแต่ว่าเราไม่ลดให้มัน <coughs> อ๋อเห็นไหมมันมีคนพิมพ์มันจะจ่ายแต่เราไม่ลด เป็นผมอะคำขี้ดีกว่ากำตดถูกไหม ผมว่าผมไปนั่งดูมามันก็บอกแล้วนะว่าขอลดได้ไหมผมไปนั่งดูใน YouTube มา มันก็ถามนะว่าลดให้มันหน่อยได้ไหมแต่เราอะไม่ได้ไปลดให้มันถูกไหม อืม แต่ถ้าเป็นผมอะ เอามา สิบ เอ็ม หวานเจี๊ยบ เข้าแก๊งไปเลย ชนใหม่ปุ๊บก้าวร้าวใหม่ปุ๊บน้องเน็กอยู่ไหนอะ ที่เดิมที่เดิม ครับพี่ ความ เขาเรียกว่าคำขวัญพี่เกต เอาอีกแล้วคำขันความขันพี่เกตเรียกสายสี่มา เรียกสายสี่มา สิบ เอ็ม ไปชนไดมอนด์เฮดไดมอนด์เฮดเรียกอีก สิบ เอ็ม นี่แหละเขาเรียกว่านกต่อ เอาเจ้านี้มาจ่ายเจ้านี้เอาเจ้านี้มาจ่ายเจ้านี้ <laughs> ให้แก๊งเราตีบ้างเหอะจะได้มีไฟ อย่าพูดคำนี้ให้กูได้ยิน อย่าพิมพ์อย่างนี้ โอ้โห มึงดู story มากี่ story แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โหจะได้มีไฟ มึงพิมพ์มาได้ยังไงวะกู เอาไปสองนิ้วโป้ง ไอ้เหี้ย ตีเซ็ต ลาเดอร์ วันเกิดแม่เด้อ เที่ยวเด้อ ไม่ว่างไปต่างจังหวัดเด้อ โอ้ สารพัด <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่ะหรือว่าไม่จริง อ่ะจริงไหม ไอ้เฮียมึงเอาความจริงมาพูดอ่ะมึงมึงพูดได้ยังไงมีไฟ มันเป็นมาอย่างนี้ทุกยุค ทุกสมัยกูยังไม่เห็นเลยแบบตีเสร็จแล้วรวมปุ๊บทำปกติเรื่องปกติ มึงหาได้เลยใน YouTube ตีเสร็จแล้วรวมแก๊งตีเสร็จแล้วรวมแก๊งใหม่อ่ะมีไหมไม่มี <laughs> ไม่แพ้ล้อสายสี่น้องๆทุกคนเก่งอยู่แล้ว มึงเข้ามึงเข้าแก๊งไดมอนด์เฮดแล้วก็หาเรื่องตีแก๊งจนทำให้แก๊งอื่นของหมดแหลมแหลมไปเรื่อยๆเออไอ้นี่สมองมึงดีไปเฮ้ กูไปแหลมอย่างนั้นนะเขาไม่เอากูออกหรอกรู้ไหมเขาบอกว่าอะไร ตอดพี่ว่าตอดต้องอาวุธหายนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ขี่มอไซค์ซื้อเรื่องได้นะ เอาเมื่อกี้ดีกว่า มึงรู้ป่ะกูเข้าไป training กูโพสต์ว่าอะไรกูโพสต์เนี่ยกูโพสต์อย่างเงี้ย โอ้โหกูเปิดบิลไม่ได้กูติดบิลสามแสนน่ะเขาปรับกูห้าแสนน่ะนายกอ่ะ กูโพสต์กูไม่ได้หาเดิมพันนะกูบอกว่าหาเพื่อนเล่นครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะใน training มันมันไม่มีเลยเนาะกูก็บอกว่าหาเพื่อนเล่นครับหนึ่งหนึ่ง กูก็หาเพื่อนเล่นกูก็ไม่มีเพื่อนเล่นใน training เนาะ ลงหัวมาเลยรู้ไหมบอกว่าอะไร เขาไม่ให้โพสต์นะหาเพื่อนเล่น กูไม่ได้โพสต์เดิมพันนั่นแหละไม่ได้ เขาไม่ให้โพสต์เลยโอ้เจริญอะเขาเขาห้ามโพสต์เกี่ยวกับ training เลย แล้วมึงจะมี training ไว้ทำไมวะ โอ้กูละเติบไอ้เหี้ย เออห้าแสนเขาเขาเขากูเขาบอกว่ามันมันมันเป็นกฎกูก็ไปอ่านมาเออว่ะมันก็จริงว่ะ กูก็ โดนปรับไปห้าแสนกูผิดจริงๆอะ ใช่ครับรถรถรถของผมก็ต้องไปด้วยถ้าถ้าผมไปไดมอนด์เฮดทุกอย่างอ่ะผมจะเอา ต้องเอารถประมูลไปด้วย ผมมี ในใจของผมอยู่ ผมต้องเอารถประมูลกลับไปด้วยแต่ว่าให้น้องมาเล่นไปเสร็จก่อน น่าจะต้องไปนะครับเพราะว่าผมไม่อยากฉีกหน้าแกแกไปพูดแบบ โอ้โหมึงพูดแล้วมึงไม่รักษา มึงไม่ถามพี่พี่ก่อนวะ โอ้โหถ้ากู กูกูก็ไม่อยากไปอ่ะอีกแกหนึ่งกูก็ไม่อยากไปนะเว้ย กูก็อยากเล่นปกติอ่ะแต่มึงดูคำพูดเขาใน ที เอส สามกูเขาบอกว่า พี่มาเล่นที่นี่ก็เพราะตอส ตามมาจากอ่า จากที่นู่น ทำเล่นแก๊งเล่นนู่นเล่นนี่อยู่ไดมอนเฮด มีดราม่าพี่ก็ยังอยู่กับเราเราไม่มีไฟใช่ไหมพี่เติมให้ โอ้โหพี่พี่พูดยังไงพี่ไม่ถามผมก่อนนะ หรือว่ายังไง รู้ไหมบอกว่าอะไร ไม่มีคำตอบเงียบกริบ อืม กูจะได้ต้องกูกูต้องเลิกขี่หมาแล้วอะ
สตรีมเร็วแบบนี้มีแนวทางจะไปกินเหล้าในคืนนี้แน่นอนมึงสตรีมมาแล้วครึ่งชั่วโมงสตรีมต่อไปสองชัย
โอ้ อะไรกูไปกินเหล้าอะไรกูไม่กิน พี่สเก็ตของจริงตอนเนี้ยกูว่ากูจะต้องเลิกขี่ม้าแล้วนะ จริงๆอาจจะต้องพักขี่ม้าหนึ่งเดือน ต้องมาทุ่มเทที่นี่ ซอยแบดแซดบอย ลาน้องในแก๊งด้วยสงสารโอ้โหมันเอาได้มันโตโตกันแล้วมันก็ต้องเอาตัวรอดได้ผมว่าว่าว่าน้องผมเชื่อว่าน้องใน เอส เอ็ม ดี เก่งอยู่แล้วยิ่งมีบอสยกบอสหมึกบอสโรเบิร์ต อ่าบอสใครอีกอะบอสเขือ บอสบัสโอ้ห้าบอสนี่ห้าบอสประจำการนี่ พี่ใจเดี๋ยวก็ขายกันเองอะ เขาเรียกว่าตระกูลนี่นี่กัน ของ เอส เอ็ม ดี มันเป็นเสน่ห์ของเขา มีหลายบอสเหลือเกิน บอสเยอะมาก ไปไอ้นั่นไปลาคนในเลสเอ็มก่อนมึงให้กูลาเนี่ย มึงเป็นพ่อกูเนี่ยนี่ ฮะ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้จะให้กูไปลาน้องอันนั้นจะไปหาเลสเอ็มมึงเป็นพ่อกูนะครับ ฮะ โอ้โหลูกอีเหี้ยมึงไม่ไปลาเองล่ะ มึงไม่ให้ให้กูไปลาพ่อมึงเลยล่ะว่ากู stream อ่ะ ก็ถ้ากูจะกลับมา stream กูต้องลาพ่อมึงด้วยมั้ยนี่ แหม ไอ้เหี้ยให้กูลาหลายลาเนาะกูลาสีขากูยังไม่ออกเลยเนี่ย
ไอมาลีที่มันพักรีดีเอ็มเพราะมันอยากเท่แบบพี่หมีแต่เสือกเล่นได้แค่พี่แหม่ม
เลดเอ็มน้องนอนโดนแบบกันเป็นว่าเล่น คืออะไรครับ เลดเอ็มต้องเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอผมว่าจะรอรอเล่นตอนเซิร์ฟเปิดเลยครับเซิร์ฟเปิด โอ้ airdrop ผมออกแก๊งแล้วครับวันวันนี้มันออกแก๊งได้เปล่าวะออกได้เนาะเพราะว่ามันมันมัน อืม เอากูมาทำเหี้ยอะไรมึงดูกูยังติดบินอยู่เลย เดี๋ยวถามไอ้เจก่อนเรื่องรถเป็นยังไงผมต้องขายรถทุกคันแล้วเนี่ย จริงๆน่ะเราไม่ต้องจำเป็นต้องเลือกตีก็ได้นะเว้ยเลือกแบบทีละนิด ทีละนิดถ้ามันไม่จ่ายแต่แรกอ่ะอะอย่างนั้นเอาว่ากันแต่ถ้ามันเผลอแบบช่องโหว่มาปุ๊บลดได้ไหมครับ ไป เอาลืบอ่ะมึงดูดิกูเนี่ยกูหัวแกล้งกูขับรถเนี่ย ดูดิ ออกไปไกลๆตีนนี่ไงไปไกลๆตีนเนี่ยไปแล้ว <laughs> สมัครใหม่เด้อน้อง นั่งสมัครยืนยันเบอร์อะ <laughs> YouTube อะ เนี่ยกูขับรถอย่างเงี้ย ดูกูขับรถอะ มึงก็ดูกูขับรถว่ะโคตรมีไฟอ่ะกูอยากฟาร์มชิบหายเลยเนี่ย กูเข้ามาฟาร์มแล้วนี่ที่กู stream กูเข้ามาฟาร์มมะเนี่ย หาเงินใช้หนี้ห้าแสนเลย โอ้โห เนี่ยกูเข้ามาฟาร์มแล้วนี่ มาดูกูฟาร์มไหมนี่ อ่ะกูจะฟาร์มมึงอย่าห้ามอะไรกูล่ะ ดูก่อนหลังรถมีอะไรเรื่อง